มากฟังอย่างสนใจ
แต่ถ้าเป็นหมากของสวนฉัน เธออาจจะชอบก็ได้นะ
ไม่ละ ฉันไม่อยากติด เธอปลายตามามอง แววตานั้นดูเฉลียวฉลาดกว่าผู้หญิงที่มากเคยเจอมาทั้งชีวิต เธอล่ะ ติดไหม
ติดจ้ะ
เขาผูกเชือกเข้ากับหัวหมู พลางชำเลืองมองเธอ
ติดหน้า
นากมองเขานิ่งครู่หนึ่ง ก่อนจะเบือนหน้าหนีแล้วหลุดขำออกมา
ฉันไม่ติดหมาก
เขาตอบใหม่ พลางยิ้มคนเดียว เขาไม่ได้โกหก เพราะจะเคี้ยวบ้างบางครั้งก็แค่ตอนที่ต้องไปช่วยผู้ใหญ่ทำงาน และตอนทดสอบรสชาติก่อนขาย
มันเมื่อยกราม
เธอมองเขาเหมือนตัวเลขที่ยังบวกลบไม่ลงตัว แต่รอยยิ้มนิดๆแบบนั้นก็ทำให้มาแทบตัวลอย เพราะมันแปลว่าเธอพอใจในคำตอบของเขา ดีแล้ว ฉันชอบคนฟันขาว แบบเธอ ฉันจะหุงข้าว เป็นข้าวอะไรเหรอจ๊ะ
ข้าวใหม่จ้ะ
มาตอบตะกุกตะกัก คำว่าชอบคนฟันขาวแบบเธอ ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีแต้มต่อมากกว่าทุกคน ก่อนจะรีบเสริมเขินๆว่า
ข้าวเล็บมือนาง เพิ่งเกี่ยวปีนี้เลยจ้ะ
นากหยิบเมล็ดข้าวสีขาวสะอาดขึ้นมาพินิจดูครู่หนึ่ง ที่แท้ เธอก็เป็นลูกเศรษฐีที่ปลอมตัวเป็นยาจกนี่เอง มากหลุดหัวเราะ
ไม่ได้ปลอมตัวซะหน่อย
แล้วเขาก็ขมวดคิ้วนิดหนึ่ง อดไม่ได้ที่จะก้มลงมองตัวเอง
แต่ฉันดูเป็นแบบนั้นเหรอ หมายถึงยาจกนะ
เธอหันมายิ้ม ไม่หรอก ก็แค่ดูเหมือนพวกที่ว่างจัดเท่านั้นเอง เธอหัวเราะและเดินถือกระสอบข้าวออกไป มากเดินตาม
ไม่ได้ว่างซะหน่อย ปกติแล้วฉันเข้าสวนเก็บหมากเก็บพลูทุกวัน
เขารีบบอก ไม่อยากให้เธอมองว่าเขาเป็นพวกไม่เอาไหน
แค่บังเอิญว่าที่ผ่านมาฉันไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำงาน อยากพายเรือหลายเส้นไปนั่งให้อยู่กับเล่นที่บางกะปิมากกว่า
นากไม่ตอบอะไรเรื่องนั้น แต่เปลี่ยนเรื่องไปเสียเฉยๆ ฉันชอบกินข้าวมากกว่ากินขนมปัง มากกระพริบตาปริบ ขนมหูช้างเขาก็รู้จัก ขนมกงเขาก็เคยกิน แต่ไอ้ขนมปังเนี่ย มันคืออะไร เขาสาบานได้ว่าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนในชีวิต แต่เพื่อให้ดูเป็นคนเท่าทันโลก เลยรีบพยักหน้าตามนั้น เขาเพิ่งสังเกตเห็นกริยาการหยิบจับของเธอ ที่ดูทะมัดทะแมงไม่มีอาการจีบนิ้วหยิบโหย่งเหมือนสาวชาววังที่เขาเคยเห็นผ่านตา มันดูมั่นคงและน่ามองอย่างประหลาด ราวกับมือผู้นั้น สามารถจัดการกับชีวิตได้ทุกอย่าง
ที่ที่เคยอยู่ หมายถึงที่ไหนเหรอ
มากถามเสียงค่อย
มันสวยมากไหม
เนยชะงักมือที่กำลังติดไฟเตาถ่าน เธอเงยหน้ามองออกไปทางหน้าต่างกระท่อม ที่เห็นเพียงยอดต้นประดู่พลิ้วไหวไปตามสายลมอ่อน วิลันดา สวยคนละแบบ แต่ไม่เงียบสงบเหมือนที่นี่ คำว่าวิลันดายิ่งหนักกว่าคำว่าขนมปังเสียอีก เขาทวนคำนั้นเหมือนมันเป็นคาถาอาคมบางอย่าง อย่างไม่แน่ใจว่ามันเป็นชื่อเมืองหรือชื่อหมู่บ้าน
วิเออลันดาเหรอ อยู่ไกลจากพระนครมากไหมจ๊ะ
นากยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความขบขัน ไกลจ้ะ ต้องนั่งเรือข้ามมหาสมุทรไปหลายเดือน ที่นั่นผู้คนจะใส่เสื้อผ้าหนาและก็หนัก ตึกรามบ้านช่องทำด้วยอิฐหรือไม่ก็หินสูงเสียดฟ้าเลยจ้ะ ไม่ได้มุงหลังคาด้วยตับจากเหมือนที่นี่ เธอหันกลับไปสนใจเตาไฟต่อ ท่าทางการก่อไฟของเธออาจจะดูขัดหูขัดตาชาวทุ่งไปบ้าง เพราะเธอไม่ได้ใช้ฟืนสูงจนควันโขมง แต่กลับจัดเรียงฟืนเพื่อให้ไฟติดอย่างสม่ำเสมอ
เธอไปทำอะไรที่นั่นล่ะ
มากถามด้วยความอยากรู้ เขาขยับเข้าไปใกล้เตาไฟเพื่อช่วยโบกลม บ้านเกิดแม่ฉันอยู่ที่นั่น แม่เป็นมิชชันนารีนะ เธอเหลือบตาขึ้นมามองเขา เหมือนอยากเห็นปฏิกิริยา ก่อนเสริมว่า คนเผยแพร่ศาสนา ฉันไม่รู้จักคำนั้น และเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก แต่มากพอเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร และมันทำให้เขาใจฝ่อลงด้วย เพราะเธอมาจากที่ที่ดีขนาดนั้น การจะสร้างความประทับใจให้เธอจากสิ่งที่เขามีอยู่ในตอนนี้คงเป็นเรื่องยาก ฉันไปกับแม่มาหลายที่ เธอใช้ทัพพีคนข้าวในหม้อสลับกับตักเมล็ดขึ้นมาดู บางพื้นที่ก็ลำบากมาก เธอบอกเหมือนรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ น้ำขุ่นพลักจนอาบไม่ได้ก็มี เขามองเธออย่างไม่อยากเชื่อ แต่ก็เชื่อสนิทใจ เพราะมันตอบคำถามอะไรหลายอย่างได้ เธอหันมามองพร้อมรอยยิ้ม อยากกินอะไรที่ไม่เคยกินไหม หลังจากที่มากตอบว่าอยาก เขาก็ได้กินเนื้อปลาแล่แผ่นหนาโรยเกลือ พี่ไม่ได้ใส่น้ำพริกแก้ว หรือเครื่องเทศเผ็ดร้อน แต่ใช้แค่กระเทียมทุบไม่กี่กีบและจีกับน้ำมันหมู รสสัมผัสแรกคือความกรอบของหนังปลา มันเป็นรสชาติที่สะอาด ไม่มีรสเผ็ดของพริก หรือกลิ่นฉุนของน้ำปลามาบดบัง ทุกคำที่เคี้ยวคือรสชาติของเนื้อปลาล้วนๆ ที่ถูกชูด้วยเกลือเพียงหยิบมือ มันอร่อยดี แม้เนื้อปลาจะแล่แบบแปลกๆไปบ้างก็ตาม ไม่ถูกปากใช่ไหม นากกั้นขำจนไหลไว้
เปล่าซะหน่อย อันที่จริงมันอร่อยนะ แค่มันแปลก
เขาเหลือบมองเธอที่อมยิ้มนิดๆ เหมือนกำลังสนุกกับการได้เห็นเขาทำตัวไม่ถูก
ให้กินแบบนี้ทั้งชีวิตก็ไม่เบื่อถ้านากเป็นคนทำ
รอยยิ้มของนากจางลง เปลี่ยนเป็นอาการเคอะเขินที่เขาไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก มากแอบกระหยิ่มใจที่คำพูดของเขาใช้ได้ผล และดูจะเกินคาดเสียด้วย เพราะนอกจากจะก้มหน้าก้มตากินข้าวแล้ว นากก็ยังไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขาอีกเลย